คราวนี้มาต่อกันที่ตัวไฮไลท์บ้าง เวลาเราจดเนี่ยตัว M-Pencil เนี่ยมันรองรับในตัวการเขียนเนี่ย 4,096 ระดับ คราวนี้มาดูอีกครั้งหนึ่ง สมมุติเราอยากจะเปลี่ยนตัวไปเป็นยางลบใช่ไหมคะ จริงแล้วเราสามารถที่จะแตะอย่างนี้นะฮะ ตึ๊ดๆสองครั้งเปลี่ยนได้เห็นไหมคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่ง เอาละทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนนั้นใช้ HUAWEI Notes กันได้ค่ะว่าตอนนี้หลายๆคนก็ไปซื้อ Huawei แท็บเล็ตกันมานะคะ อันนี้คือรุ่น MatePad 11 2023 นะคะ ก็เป็นรุ่นที่น่าจะขายดีถล่มทลายแน่แหละ คราวนี้เราจะมาสอนทุกคนใช้ HUAWEI Notes กัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีกว่ามากๆ ที่เราจะเรียนรู้การใช้โน้ตนะคะ อันนี้ของเก่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาต back นิดนึงโอเค เรามาดูในตัวของเครื่องมือกันแบบเร็วๆนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเนี่ยคือเครื่องมือขีดเขียนนะคะ เครื่องมือขีดเขียนมีอะไรบ้าง ก็จะมีหัวปากกา หัวดินสอ แล้วก็หัวแบบปากกาหมึกซึมนะคะ แล้วก็มีขนาดสามารถปรับเลือกได้จากตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า opacity ง่ายๆ ความโปร่งสีโปร่งแสง ถ้า 100% ก็คือทึบ ทึบคืออะไร ทึบคือขีดแล้วทึบนะคะ ถ้าโปร่งแสงคือขีดแล้วมันจางๆ เห็นไหมคะ มันทะลุไปข้างหลังได้ อ่ะ อันนี้เข้าใจนะคะ เข้าใจไม่ยากเนาะ อันนี้เราเคลียร์เพจไปเลยคุณผู้ชม กดปุ่มนี้เคลียร์ได้เลยเวลาเราจะเอาใหม่เนาะ คราวนี้มาดูอีกครั้งหนึ่ง สมมุติเราอยากจะเปลี่ยนตัว ไปเป็นยางลบใช่ไหมคะ เมื่อกี้นดุจไปนั่งกดไปกดมา จริงๆแล้วเราสามารถที่จะแตะอย่างนี้นะคะ ตึ๊ดๆสองครั้งเปลี่ยนได้เห็นไหมคะ ซึ่งเราสามารถแตะได้จากจุดไหนก็ได้นะคะ ข้างๆก็ได้เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นด้านใดด้านหนึ่งนะ กดจากมุมไหนก็ได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่ง สมมุติเราเขียนคำว่า hello โอ้นี่ opacity ไม่ได้นะสมมติเป็นสีดำแล้วกันง่ายๆเนาะ hello นะคะ อันนี้ก็คือสวัสดีนะฮะว่ากันง่ายๆ แล้วเราก็วาดหน้าคนไปตึ๊ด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 แบบนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้เวลาเราจดเนี่ยตัว M-Pencil เนี่ยมันรองรับในตัวการเขียนเนี่ยรองรับเขาเรียกว่าแรงกดเนี่ย 4,096 ระดับนะคะ 4,096 ระดับเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า เป็นแรงกดที่ตามมาตรฐานแล้ว คราวนี้เมื่อกี้ขีดเขียนใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นหัวคล้ายๆกับไม่รู้เรียกว่าอะไรดีอะแต่ว่ามันสามารถทำไฮไลท์ได้นะคะ ก็คือสมมุติเราจะเนี่ย hello เงี้ย อันเนี้ยเห็นไหมมันทึบไปใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เปลี่ยนในตัวของ opacity นะคะ ให้มันจางๆ แล้วเราก็สามารถที่จะทำไฮไลท์แบบนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็ยังจางไม่พอเนี่ย คือมันประมาณแบบเป็นไฮไลท์อะนะ เขาบอกว่า color เนี่ยมันไม่โดดเด่นออกจาก background มาก ให้เปลี่ยนเลเวล ของ background ด้วย ไม่เป็นไรเราก็ ขีดเขียนไป AI ก็ฉลาดเกิน แต่นี่มันจางเกินอะ โอเค อาจจะประมาณนี้นะคะ ก็คือขีดไฮไลท์ไว้ก็ได้เหมือนกัน คราวนี้เครื่องมือขีดเขียนเนี่ยเราเรียนรู้เรียบร้อยใช่ไหมฮะ ต่อมาเป็นเครื่องมือของการ อันนี้ยางลบ ยางลบเนี่ยมันมีตัวของ pressure sensitive อยู่ก็คือเขาเรียกว่าแรงลบมันต่างกัน ถ้าเรากดแรงๆเนี่ยมันจะลบเยอะนะนิดนึง sensitive นะคะ มีแบบสูงสุดลบมาสมมติ back ก่อน นะคือแม้ทั้งยางลบเนี่ยแต่นั้นดูก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันต่างกันประมาณไหนอะไรยังไงแต่ว่าลองใช้ดูมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องมือในการย้ายสอนใช้นะสมมติเราอยากจะย้ายคำว่า hello ไปอยู่ตรงนี้นะคะเราวงกลมเลยค่ะเสร็จปุ๊บเราลากเอาเมื่อกี้ไม่โดนทำไมเขินเลยวะ นี่เห็นไหมคะเราจะย้ายอะไรไปไหนโซนไหนเนี่ยเราแค่ วงกลมเขาไว้นะคะเราก็ลากย้ายเข้าแบบนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าเครื่องมือในการย้ายเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าขีดเขียนลบแล้วก็ย้ายทำแบบนี้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันว่าทำอะไรได้อีกนะคะอันนี้จะเป็นตัว text text คืออะไรเวลาเราแตะปุ๊บเราอยากจะแปลงนะคะในตัวของที่เราจะพิมพ์ก็ได้เราจะพิมพ์จากคีย์บอร์ดบลูทูธก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราจะเขียนเอาเพราะว่าเราใช้ตัว M-Pencil อยู่แล้วใช่ไหมเราก็เขียนไปเลยว่าเนี่ยหัว เว่ย เนี่ยนะคะแท็บเล็ตอย่างนี้ปุ๊บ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 มันก็จะแปลงมาเป็นตัวหนังสือให้กับเราแบบดีไหม ถามว่าภาษาไทยได้ไหมคำตอบคือยังไม่ได้นะคะล่าสุดตอนนี้เนี่ยมันยังได้เพียงแค่ตัวของภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะในการเปลี่ยนตัวของตัวหนังสือเนี่ยให้กลายมาเป็นข้อความ อันนี้คือรูปนะครับว่าเรากดปุ๊บเนี่ยก็เลือกรูปมาใช้ได้นะคะจะใช้จากนี้ก็ได้จะ select จาก from gallery ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้คือรูปเราเคยใช้ไว้ก็สามารถลากมาได้ แต่ว่าเรามีทีเด็ดแล้วก็ไฮไลท์มากกว่านั้นนิดนึงในเรื่องของการใช้รูปนะคะก็คือการใช้ตัวของ Super Hub Super Hub คืออะไรก็คล้ายๆกับการเขาเรียกว่าใช้จากแกลเลอรี่ไปอย่างนี้นะคะแล้วเราลากรูปเนี่ยไปแต่ค้างไว้อย่างนี้เลยนะคะไม่ทำอะไรเลยแตะค้างไว้แล้วก็ลากเข้าไอ้ตรงช่องนี้ไปปุ๊บช่องนี้ก็จะกลายไปเป็นคล้ายๆกับคล้ายๆ clipboard อ่ะก็คือคล้ายๆกับเก็บรูปเอาไว้ให้เราหลังจากนั้นเราทำอะไรได้อีกนะคะ Super Hub เนี่ยมันสามารถที่จะ setting เนี่ยมันคือ clipboard อย่างหนึ่งเห็นปะ เราสามารถ setting อะไรได้บ้างนะคะ drag to Super Hub เนี่ยไหมคะแตะเนี่ย touch and hold image หรือไฟล์หรือว่าข้อความแล้วลากไปที่ Super Hub ได้หลังจากนั้นเราก็จะลากเขาออกมานะคะเดี๋ยวเราทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าเขาลากออกมายังไงกันนะจ๊ะไปที่ Huawei Note ของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วทางนี้นะคะลากออกมา นี่นะคะ <laughs> ลากออกมานดุดแบบเขาเรียกว่ามุม top view นดุดจะนั่งอยู่จะไม่ค่อยเห็นเราก็สามารถลากรูปมาใช้ได้ตรึงนี่รูปสวยงามนะคะคราวนี้พอเราได้รูปแล้วเราทำอะไรกับเขาได้บ้างนะคะก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าการ crop ภาพแหละอ่ะง่ายๆนะว่าจะเอาแค่ไหนสมมติจะเอาแค่ตรงนี้ปุ๊บก็กด confirm ได้ปึ้งก็จะเหลือแค่นี้นะคะ แล้วเราก็เอามาเขียนต่อจึ๊กนี่นะคะเปลี่ยนสีหน่อยนะคะเป็นสีแดงสีนี่ก็จะมีให้เปลี่ยนอยู่ประมาณนี้แต่เราไม่ค่อยชอบนะเราชอบว่าให้มันแบบเห็นสีเยอะๆมากกว่านะคะ นี่นะคะเซินเจิ้นอย่างเงี้ยเราก็ใช้มานี้สมมุติเราอยากจะย้ายจำได้ใช่ไหมคะก็เป็นเครื่องหมายการย้ายลากทั้งแผงไปเลยแล้วลากไปทั้งอันนี้เห็นไหมคะให้หนุดลากเกิน เดี๋ยวเรา back ก่อน ปึ๊บกลับไปก่อนลูกลากเราก็ลากหลบๆนี่ลากหลบๆนี่เราอย่าไปทำอะไรให้มันดู เขาเรียกว่าไม่ค่อยเรียบร้อยนี่เห็นไหม สบายแล้วแล้วก็ลากไปคุณผู้ชม อันนี้เขาคือหมายการลาก จริงๆ Good Note อะไรก็ทำได้แหละ แต่เราแค่มาสอนให้ทุกคนเข้าใจว่า เออหัวเว่ยถ้าเกิดคุณซื้อไปเนี่ยก็ใช้ให้ได้ประมาณนี้แล้วกัน จริงๆแล้วว่าถ้าคนที่มีฝีมือเก่งกาจในเรื่องของการวาดภาพนะคะต่างๆ หรือว่าการจดเนี่ยยังไงก็ทำออกมาได้ดีกว่าที่ดูทำอยู่แล้วแหละนะ100%โอเค คราวนี้เรามาต่อกันดีกว่าทำอะไรบ้าง อันนี้นะคะคืออะไร อันนี้คือเครื่องหมายก็คือการวาดพวกเรขาคณิต อย่างเช่น เราอยากจะวาดวงกลมรอบ hello เนี่ยเราก็ไปวาดรอบ hello ปุ๊บ AI ก็จะคำนวณให้ว่าอ๋อเป็นวงกลมนะ เราจะวาดสามเหลี่ยมปุ๊บนี่นะ แต่เมื่อกี้ก็ไม่ตั้งใจวาดอีก ตั้งใจวาดหน่อย นี่ก็จะได้สามเหลี่ยมที่ดีมา ห้าเหลี่ยมไหม มันจะรู้ไหมอันนี้หกละ กี่เหลี่ยมแล้วเนี่ย <laughs> มันเยอะเกินอ่ะ อาจจะวาดหัวใจเขาวาดได้ใช่ไหมนดุดวาดไม่ดีเองอ่ะเมื่อกี้ นี่นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ ถามว่ามันมีเด๋อๆบ้างไหมก็นิดๆหน่อยๆนะครับมันตามลายมือเรามากกว่า จริงๆมันต้องโทษเราแหละไม่ใช่ไปโทษเครื่องนะ เรามันอ่อนแอเองอ่ะนี่นะวงกลมอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะวาดได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยเช่นกันเนาะเป็นหัวใจสีเหลืองนิดนึง สมมติว่าอ่ะเราอยากจะบอกว่าเรารักเซนเจิ้นมากแต่เราอยากได้สีชมพูปุ๊บเนี่ยเราก็ลากไปที่สีชมพู ปุ๊บใช่ไหมคะแล้วเราก็กดปิดไปปุ๊บแต๊บแต๊บแล้วก็วาดไปเลยว่าเรารักเซนเจิ้นนะเป็นหัวใจอย่างเงี้ยก็โอเค ก็คืออย่างที่พูดไปว่ามันก็ทำให้เราอ่ะสามารถที่จะจดโน้ตได้ดูมีคุณภาพมากขึ้นช่วยคือมันไม่ใช่ทุกคนที่วาดรูปสวยนะอย่างนั้นดูก็ไม่ได้วาดรูปสวยนะเมื่อก่อนเคยฝันอยากเป็นจิตรกรนะโตขึ้นมาก็รู้ว่าเป็นนักรีวิวดีละอย่าเป็นเลยจิตรกรพามพาม โอเค ต่อไปนะคะคือแว่นขยาย อันนี้เราชอบมาก แว่นขยายเนี่ยสมมติเราจดโน้ตไปแล้วเราอยากจะโฟกัสที่จุดไหนให้เขาเห็นเนี่ยเราสามารถเลื่อนนะคะเลื่อนให้เขาดูได้แบบนี้ หรือว่าเราจะดูเองก็ได้นะ เหมาะมากสำหรับการสอนหนังสือเราเขียนแล้วก็สามารถลากไปที่โซนให้เขาโฟกัสแค่ตรงเนี้ย อันนี้เราว่าก็เป็นเรื่องที่ดี เราชอบตรงที่ว่าเนี่ยแม้แต่รูปก็ยังสามารถใช้แว่นขยายในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันดีมากๆเลยแล้วก็ค่อยๆ ขยับได้นะคะจากมุมนี้อันนี้ดูผ่านกล้องเนาะประมาณนี้ก็สามารถใช้ตัวแว่นขยายได้โอเคไหมคราวนี้มาต่อกันที่ตัวไฮไลท์บ้าง สมมติเราอยากจะสอนคนนี่คุณผู้ชมนี่ซันเจิ้นนะแล้วก็วงกลมเขาใช่ไหมแป๊บนึงเขาจะหายไป อันเนี้ยปากกาเนี่ยกี่ระดับ 4,096 ระดับเห็นไหมแล้วเขาก็ฉายไป อันเนี้ยเหมาะกับการสอนหนังสือสุดๆเลย คือแบบสามารถใช้งานได้ hello hi อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะหายไปตามเวลาแบบนี้นะคะ ดีไหมเราชอบนะ ดีมาก ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของ paper template นะคะ ก็เปลี่ยนได้ตั้งแต่สีขาว สีเบจแบบนี้นะคะ แล้วก็สีดำ แล้วก็จะมีบรรทัดให้เลือกเป็น to do list เป็น meeting minutes นะคะ ก็คือพวกสรุปการประชุมเนาะ task reading notes นะคะ ได้หมดเลย นี่ to do list ปุ๊บก็ขึ้นมาเป็น to do list จริงๆเราก็เขียนได้ว่าเวลานี้ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเอาหน้าใหม่ให้ดีกว่า จะขึ้นหน้าใหม่นะกดปุ๊บ new page ใช่ไหมคะเวลา 8.00 ใช่ไหมคะ to do ก็คืออะไร wake up ใช่ไหมคะ ตื่นขึ้นมาใช่ไหม 9.00 ทำอะไรดี กิน ข้าว แลง แล้วบอ อีพ่ออะไรเนี่ยไม่ได้กินข้าวแลงข้าวเย็นมากินตอน9โมงไม่พอจะเข้าไททศมิตรอย่างเดียวไททศมิตรต้องเข้านะเราเข้าไททศมิตรโอเคแล้วก็มี paper template เนาะคราวนี้ก็คือไอ้ปุ่มนี้คืออะไรนะคะคือเรากดปุ๊บเนี่ยนี่เราจะใช้นิ้วไม่ได้เห็นปะ ก็คือการล็อกนิ้วบางคนบอกกลัวว่าเอ๊ะถ้าสมมติเราใช้นิ้วปุ๊บเนี่ยมันจะลั่นไหมเนี่ยเวลาเราวางเงี้ยมันจะลั่นหรือเปล่าจริงๆถ้าเป็นจุดเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ลั่นอยู่แล้วคือเหมือนมันรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยอุ้งมือไปทั้งอันเนี่ยไม่ได้แต่ถ้านิ้วเดียวเนี่ยมันไปทำนั้นเอาแล้วงี้แก้ไงพี่ก็แก้ง่ายมากเรากดปุ่มนี้ปุ๊บนิ้วเราก็จะไม่มีวันที่จะแบบไปเลอะเทอะอะไรเขาได้คราวนี้มาต่อกันที่ปุ่มที่ต้องใช้นะคะก็จะมีการแชร์ออกไปสมมติเราแชร์สมมติเราจดเสร็จปุ๊บเราอยากแชร์ไปเป็นภาพก็ได้หรือว่าเป็น PDF ก็ได้หรือว่าเราอยากจะปริ้นก็ได้นะคะปริ้นได้เหมือนกัน export ออกไปก็ได้เหมือนกัน export ก็เหมือนกันก็คือเก็บไว้ในเครื่องก่อนเนาะแล้วก็มีตัวล็อกนะคะตัวนี้จะเป็นเขาบอกว่าคุณต้อง set lock screen ก่อนนะคะก็คือคล้ายๆกับล็อกโน้ตไม่ให้คนเข้ามาดูโน้ตเรานั่นเองก็คือ save password ไว้ได้เพื่อความปลอดภัยเนาะอันนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างๆที่เราเนี่ยใช้งานกันซึ่งเราสามารถทำได้หลายอย่างมากๆอย่างเช่นตัวเราเนี่ยอยากจะไปหน้าแรกเราก็กดเลยไปหน้า2ก็กดเลยแล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนมุมของการจดได้สมมุติว่าปกติเราจดแบบแนวขึ้นลงใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ได้กลายเป็นซ้ายกับขวาเห็นไหมคะดังนั้นวิธีการทำของเราคือกดปุ่มนี้จึ๊กแล้วไปที่คำว่า scroll directions แล้วก็เปลี่ยนเป็น vertical นะ vertical ปุ๊บนะคะพอกลายเป็น vertical ปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย vertical เห็นไหมถ้าเราจะให้มันเป็นซ้ายขวาเราเปลี่ยนไปที่คำว่า horizontal นะฮะก็จะเป็นทางนี้โอเคไหมเผื่อใครซื้อมาจะได้ใช้เป็นถามว่าประสิทธิภาพในการจดเป็นยังไงบ้างเราว่าเราก็ชอบนะคือเราไม่ได้เป็นคนที่จดจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าเราเป็นคนที่ติดระบบที่เป็นพวกทางฝั่ง Android อะไรอย่างนี้มากเลยดังนั้นเราคิดว่าพอได้ใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทดแทนได้ค่อนข้างจะดีมากคราวนี้มาดูความฉลาดของ AI Huawei กันไหม AI ของ Huawei เนี่ยมันจะมีการจัดกลุ่มได้หลายแบบมากๆนะฮะ สมมุติว่าอันนี้เป็น PDF ก่อนเราพูดถึงก่อนอันนี้คือไฟล์ PDF นะฮะเป็นแค่โปรโมทว่าเป็น PDF ดังนั้นเราสามารถแก้เขาแบบนี้ สมมุตินะเราแค่อันนี้สมมุติเฉยๆสมมุติจัดสมมุตินะเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเรากดปุ๊บแล้วเราก็ export กลับไปเป็น PDF ได้ด้วยนะฮะก็คือ ออกไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปส่งไฟล์ต่อได้ PDF คือไฟล์ที่ทุกคนรู้แล้วนะว่าแก้ไม่ได้เนาะเราใช้วิธีการเขียนเอาแบบนี้นะคะแล้วก็แบบโน้ตได้อะไรได้ก็ใช้กับพวกสัญญาเป็นหลัก contract เป็นหลักแล้วก็บอกเขาว่าเอ้ยอันนี้ไม่โอเคนะเราก็ขีดไปได้ปริ้นได้อะไรได้เนาะโอเคคราวนี้มาดูความฉลาดของ AI นิดนึงจะเห็นว่าตรงนี้มีรูปแว่นขยายอย่างที่พูดเลยว่าเวลาเราจดโน้ตเยอะๆเนี่ยเราจำไม่ได้หรอกว่าเราอะจดอะไรไว้หน้าไหนถ้าเราไม่ได้เซตอะไรไว้ดีพอเนาะอย่างนี้จัดโฟลเดอร์ได้อย่างเช่นนดุอยากจะรวมหัวเว่ยกับโอ้ไมเนี่ยเข้าด้วยกันนดุแตะค้างไว้ก็ได้คุณผู้ชมแล้วก็ลากเขาเนี่ยเข้าหากัน นี่ นะคะมันก็จะกลายมาเป็นโฟลเดอร์แบบนี้แล้วก็ rename ได้นี่ rename ไปเลยนะคะ อันนี้คือการเขียนแล้วก็แปลงเป็นตัวหนังสือให้นะคะถ้าเป็นหัวเว่ยเขาใช้ชื่อว่า Free Script สามารถใช้ได้หลายจุดเลยใครที่เคยดูจะรู้ว่าในตรงเบราว์เซอร์อะไรก็ใช้ได้นั่นหมายความว่าถ้าเราเกิดเราพกแค่แท็บเล็ตกับตัวของ Pencil เนี่ยหนึ่งอันแบบนี้นะคะของ M Pencil แบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะคล้ายๆกับเลื่อนเขียนได้เยอะมากนะคะอย่างสมมติเราอยากจะเข้าเป็นพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยอ่ะเราก็เขียนไปเลยคุณผู้ชม ปึ๊บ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 มันก็จะแกนให้เห็นไหมพรีเมียร์ลีกแล้วก็กดจึ๊ก เห็นปะเราก็สามารถที่จะเข้าดูได้เลยอันนี้เป็นไงบ้างสุดยอดเลยนะเรียกว่าทำได้นะสมมติอยากเข้าเว็บ Google ก็ได้อ่ะ www ใช่ไหมคะ .google เนี่ย .com คุณก็เขียนไปมันก็จะแบบเป็นหมดเลยเห็นไหมตึ๊ดๆๆๆเราก็ enter นี่เราก็เข้า Google แบบนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเขาสามารถทำ free script แบบนี้ได้อันนี้ดีมากส่วนคนที่ถามว่าไฟล์ของ PowerPoint Word Excel เปิดได้ไหมเราดูเปิด PowerPoint ให้ดูหนึ่ง PowerPoint จะต้องเปิดที่ไหนนะคะเราก็เลือกแอปได้ว่าเราจะใช้ PowerPoint ไหนสมมติเป็น WPS Office แล้วกันเนาะก็จะเป็น PowerPoint โผล่ขึ้นมาเราสามารถใช้ตัวของ PowerPoint เนี่ยได้นะคะนี่เป็นตัวฟรีเนาะก็สามารถใช้งาน PowerPoint ได้หมดเอกสารต่างๆแล้วเครื่องเร็วนะเครื่องรุ่นนี้มันเร็วมาก โอเคนะคุณผู้ชมนั้นใครที่ซื้อ Huawei แท็บเล็ตมานะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแท็บเล็ตของ Huawei จะมักจะแถม Huawei M Pencil มาให้อยู่แล้วเนี่ยก็ลองใช้งานดูให้เต็มที่นะคะแต่ก่อนจากไปลืมบอกเลยถ้าเราเกิดว่าเราลากจากนี้ลงมานิดนึงตึ๊บเฮ้จะมีตัวขีดเขียนนะคะ Annotate แล้วก็ตัวจับหน้าจอแล้วก็ crop เอาแต่ละส่วนด้วยอันนี้ก็สามารถเลือกได้นะว่าอยากได้แบบไหนเราก็ลากลงมาเลยนะคะคืออยู่ส่วนไหนก็ได้ของเครื่องเราสมมติเราอยู่ในไฟล์ก็ได้แล้วเราก็ลากได้หมดนะขอแค่มี M Pencil ตัวเดียวเนี่ยอยู่ในมือเราเนี่ยเราสามารถลากเขาเนี่ยจากด้านข้างมาเพื่อที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ลากซ้ายได้ไหมไม่ได้เลยนะต้องลากขวาอย่างเดียวแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะถนัด <laughs> ฝั่งนี้อยู่แล้วว่าคนส่วนใหญ่นะคนส่วนใหญ่ดังนั้นคนมือซ้ายก็เดี๋ยวนดุจ feedback ให้แล้วกันนะเผื่อเขาทำแบบมือซ้ายมาได้หรือปรับได้เปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ได้คิดจะปรับเพราะว่าใช้มุมขวาอยู่แล้วนะคะโอเคเจอใหม่เทปหน้าค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสึมินะคะอย่าลืมไปซื้อแท็บเล็ตหัวเว่ยมาใช้เล่นกันด้วยเพราะว่าในงบประมาณเนี่ยหมื่นกลางๆอะไรเงี้ย20,000ไม่เกินเนี้ยตัวเลือกก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ซื้อแล้วก็ซื้อดีๆไปค่ะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสึมิค่ะบ๊ายบาย